สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และทีวีออนไลน์ทางเว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า วันนี้พบกับผมแบงค์รุ่งทรนะครับ สามารถติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวสาระที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังได้ตามที่เราบอกไปเลยนะครับ ช่วงแรกของเราในวันนี้คือช่วงของพักรบพบพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชนครับประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะในสถานประกอบการ ซึ่งผลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ทั้งผู้ประกอบการลูกค้าพนักงานเนี่ยก็เข้าใจในเรื่องของมาตรการตรงนี้ แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ยังเน้นย้ำไปกับทางพนักงาน แล้วก็ประชาชนที่ใช้บริการเนี่ย ให้ปฏิบัติตามมาตรการไปอีก ด้วยนะฮะ เพื่อลดอัตราเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ตรงนี้อยู่ที่สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ นะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเบรกต่อไปนะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันวันนี้สำหรับ ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ